สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับเข้าสู่รายการของ Perfectcar Channel อยู่กับปักกี้ผู้ดำเนินรายการครับ คุณหมีใจดีคนเดิมครับผมช่วงโควิดมีโปรรถ10 เท่าอยากรู้โปรคืออะไรแนะนำดูกันจนจบท้ายคลิปนะครับ สิ่งที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่าของตัวเงินที่เสียและของที่ได้ตั้งแต่มือหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่มือหนึ่งอันนี้คือก๊อกที่หนึ่งส่วนก๊อกที่2เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ในส่วนของความคุ้มค่าเรียกว่า สุดยอดแห่งความคุ้มอ่ะต้องเรียกว่า เหมือน channel ของโอ๊ตปราโมทย์เลยเจมส์ อันนั้นโคตร cool อันนี้โคตรคุ้มจริงๆครับคุณผู้ชม ถามว่าคุ้มยังไงเหรอครับผมคุ้มยังไงเหรอ ป้ายแดงอ่ะตัวนี้สตาร์ทเริ่มต้นขาย 680,000 แล้วคุณผู้ชมนี่คือ MG ตัว ZS นะครับตัว ZS ตัวท็อปนะมีซันรูฟนะคือตัวท็อปแน่นอนเป็น panoramic sunroof นะครับ ตัวเริ่มต้นป้ายแดงขาย 680,000 นะครับตัวท็อปสุดป้ายแดงขายอยู่ 799,000 บาทตอนนี้ในโชว์รูมนะคุณจะถ้าไม่เชื่อผมเดินเข้าไปบนโชว์รูมได้เลยเจอ price list ราคานี้แน่นอนครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2018 ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอวิ่งแค่ 29,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์ไม่ถึง 30,000 โอเคต่อครับ warranty เขายังอยู่นะ warranty ของ MG นะครับผมของบริษัทแม่ก็ยังมีอยู่นะความคุ้มคุณได้ถึงหลายต่อเลยนะป้ายแดงขาย 680,000 ตัวเริ่มต้นด้วยนะตัวท็อปขาย 790,000 คุณซื้อคันนี้ในราคา 500,000 ต้นถึง 400,000 ปลายคุณผู้ชม บอกเลยออปชั่นดีคุ้มมากๆเลยและศูนย์บริการมีครับก็ต้องบอกว่าแบรนด์นี้กลับมาเป็นที่นิยมค่อนข้างบูมมากๆนะครับเพราะว่าเรียกว่าจับจุดการตลาดคนไทยได้ถูก คนไทยชอบรถที่ดูหรูและก็ในราคาที่ต่ำคันนี้ทำมาให้ดีมากๆปีหน้ามาแน่ยอดตอนนี้ในมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าถล่มทลายมากๆขณะที่ segment รถตอนนี้ไม่ได้เยอะนะแต่ว่ายอดดีมากๆครับก็ต้องบอกว่าดีทุกอย่างสั่งงานด้วยเสียงอะไรได้หมดเลยนะคันนี้เป็นสีขาวมุกมาให้จากโรงงานนะคุณผู้ชมจ๋า กระจังด้านหน้าออกแบบดีไซน์มาในให้ส่วนของความเป็นยุโรปในเรื่องของความหรูหรานะ แล้วก็มีโลโก้ติดด้านหน้าเป็นของ MG มาให้เป็นเครื่องยนต์แบบ 1,500 ซีซีแรงม้า 114 ตัวนะครับ มีไฟตัวไฟตัดหมอกมาให้คิ้วด้านล่างเป็นแบบสีเทาด้านๆนะ ก็ให้เรื่องของความสวยงามโอเคดี ราวหลังคามีฟิล์มดูจากสายตาแล้วเนี่ยก็อยู่ 60 ทั้งคันนะ เป็น 60 แบบไม่ประหลอดนะคุณผู้ชม ยางเป็นยางปี 18 นะครับ ยางเป็นยางปี 18 นะคุณผู้ชม ยางปีเดียวกันกับตัวรถนะ แล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงา ผมมองคันนี้ผมชอบทุกอย่างเลย ถามว่าชอบอะไร ต้องถามว่าชอบอะไรดีกว่า ผมชอบการดีไซน์ของเขาหนึ่งดีไซน์นะ ผมให้ดีไซน์ได้ ดีไซน์โดน ดีไซน์ดูไม่แก่ ดูเป็นรถของ gen ใหม่ วัยรุ่น gen ใหม่นะ Gen X Gen Y ผมมองว่าโอเค แล้วก็ล้อแม็กไม่ขี้เหร่เลย ล้อแม็กต้องบอกว่าหล่อหล่อมากนะครับผม และที่สำคัญผมชอบราคาของที่ได้มากจริงๆราวหลังคามีไฟเลี้ยวเข้ากระจกมองข้างมีครับ ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ และออปชั่น MG เขาไม่ได้กักนะคุณผู้ชม สังเกตนะ ไฟเลี้ยวเขาให้เต็มนะ บางแบรนด์กักอยู่แค่นี้ นิดๆหน่อยๆ อันนี้ให้เต็มให้เต็มถือว่าโอเคมากกับราคาที่ตั้งขายนะ ดอกยางเหลือเยอะๆเลยครับ สังเกตมีเส้นเยอะๆครับ เส้นเก็บเสียงมีให้เยอะครับผม ยางก็เป็นยางแบบ comfort นะ อันนี้รถยังไม่ได้เก็บงานนะคุณผู้ชม ถ้าเก็บงานเนี่ย อันไหนสีมีริ้วมีรอย อันนี้ผมเก็บให้คุณผู้ชมนะ เก็บให้นะครับ ไม่ได้ขายสภาพอย่างนี้ แต่ว่าเราเอามาให้ดูคือเราขายความจริงกันคุณผู้ชม รถมีอะไรเป็นอะไรมาผมให้เห็นก่อนเลย มันเป็นอย่างนี้มานะ ไม่ใช่ว่าบางอันต้องไปกลับต้องเรียกว่ามีเก็บสีมีอะไรอย่างนี้ บางทีอาจจะแค่โดนนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเห็นบางทีเห็นรอยเก็บสีอาจจะจินตนาการไปได้ไกลครับ ก็ต้องบอกนะครับ ของผมไม่มีชนหนักทุกคันนะ ไม่มีชนหนักเลย รถมันก็ต้องมีริ้วมีรอยตามการใช้งานกันบ้างครับ แต่ถ้าเกิดมีตรงไหนอย่างเงี้ย ผมให้เห็นเลยให้เห็นมีคือมีพี่มีคือมีเก็บคือเก็บทำให้คือทำให้ครับ ไม่ได้ปล่อยลวกๆนะ ผมขายความจริงกัน เซ็นเซอร์ด้านหลังเป็นแบบฝังเหมือนในของตัว Camry เลย ก็เซ็นเซอร์ทำมาได้โอเคไม่ขี้เหร่ครับ ตัวแป๊บนึงนะ ตัวไล่ฝ้าด้านหลังมีให้ ปัดหลังมีให้ ชอบตรงที่เปิดอะ ตรงที่เปิดอะโลโก้มีที่เปิดผมชอบตรงนี้มากเลย เดี๋ยวว่ามันขายดีไซน์ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ฝากระโปรงด้านท้ายเป็นแบบช็อคอัพนะครับผมหัวน็อตทุกอย่างเดิมๆนะคันนี้เดิมๆเนียนๆคุณผู้ชมเนียนๆแล้วก็ชอบอันนี้ มีเนี่ยที่วางของด้านท้าย ที่วางของด้านท้ายปลดมาก็สามารถวางของด้านท้ายได้ มีตาข่ายกั้นสัมภาระด้านท้ายให้นะครับผมมีตัวของที่เรียกว่าอันนี้หัวเทียน อันนี้หัวเทียน อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเขานะ ก็ต้องบอกว่าชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินก็ ให้มากกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะ ผมชอบนะ ส่วนมากหลาย ๆ แบรนด์ออกจากป้ายแดงก็สายพ่วงแบตสายลากจูงไฟฉายฉุกเฉิน เฮ้ย อันนี้มีหัวเทียนให้ด้วย เออเฟี้ยวว่ะเฟี้ยว ถาดท้าย ถาดท้ายวางของท้ายรถมีให้นะล้ออะไหล่มีให้อยู่นะครับ รถคันนี้ไม่ลดต้นทุนเป็นชุดปะยางนะ เป็นล้ออะไหล่ให้อยู่ มองว่าก็โอเค เอาจริงๆ มันน่าใช้ตรงมันที่มันรถปี 18 เลขไมล์30,000แต่ราคามันเหลือ 500,000เนี่ย ผมมองว่ามันว้าวสำหรับผมมันคือว้าวนะ และได้เป็นรถ CUV ครับ เป็นรถ Crossover ลุยได้นะ และขนาดกว้างนะครับผม segment มันค่อนข้างกว้าง มันไม่ใช่รถแบบ segment เล็กๆอ่ะ ไม่ได้แบบ Ford EcoSport อย่างนั้นน่ะ ก็นี่เลยมันเป็น MG ก็เทียบเท่ากันกับ CHR เทียบได้ชนได้ HRV ชนได้แน่นอนภายในกว้างกว่าครับปะเดี๋ยวจะหาว่ากว้างจริงหรือเปล่าไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คหลอกเปล่า ไปดูภายในแล้วผมบอกเลยภายในเหมือนรถยุโรปมากๆ เหมือนหนัง Nappa ของ BMW เลยครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของสัญชาติอังกฤษครับปะไปดูกัน โอเคครับ อันนี้อยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าพอเข้ามาปุ๊บ ภาพแวบแรกที่ผมแวบเลย คือผมเผลอคิดถึง MG ตัว GS อีกตัวหนึ่งของเขา ตัวนั้นก็ผมคิดว่ามาแทนที่กัน แต่ผมต้องบอกว่าตัว ZS ตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีทำมาทดแทนได้ดีดีมาก ๆ เลยครับผม แวบแรกที่เห็นคืออารมณ์ความเป็นสปอร์ตมีเยอะกว่า GS มาก ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก material ต่าง ๆ ของเขานะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังตรงนี้ซึ่งเป็นบริเวณ soft touch นะครับผม soft touch นะ รถเนี่ย Perfect ขายอยู่ 400,000 ปลาย ถ้าคุณรวมโปรโมชั่นแล้วเนี่ย ได้ของขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากเลยอะ่ะ เป็นหนังหนังที่ดูหรู หนังที่ดูแพงนะ มีลาย piano black มาตรงเครื่องปรับอากาศให้ด้วย พร้อมช่องของเครื่องปรับอากาศเนี่ย คล้ายๆของรถยุโรปเลยอะคล้ายๆของ Mercedes เลย ก็ดูแล้วโอเคนะครับ แผงโทษครับ ช่องแอร์นะครับ เห็นไหมช่องแอร์เนี่ยเขาจะใส่คิ้วที่เป็นโคที่เป็นสีเทา metallic มา สีบรอนซ์ metallic แล้วก็ช่องแอร์จะมีขนาดค่อนข้างกว้างและค่อนข้างใหญ่ ผมมองว่าให้ทิศทางลมค่อนข้างดี ลมออกได้ค่อนข้างเยอะดีนะครับ เป็นหน้าจอ DVD touch screen มาให้นะครับผมกล้องหลังก็มีมาให้นะ เห็นไหมมีพร้อมระบบ Bird View มาด้วยคล้ายๆของ Mercedes-Benz เลย แล้วก็มีเส้นแบ่งระยะบอกด้วยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยหันไปไหนองศาก็ปรับเปลี่ยนตามไปด้วย ตัวเกียร์นี่มีระบบ Sequential ให้เหมือนของตัว Toyota Fortuner เลย หรือว่ารถแพงๆ หลายๆ รุ่นนะ ก็สามารถปรับเป็น Manual Mode กันได้นะแล้วแต่คุณจะชอบแล้วแต่คุณจะปรับนะ ออกแบบคะแนนออกแบบผมให้10จริงๆเลยไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ดีเลย10เต็ม10เลยเท่คะแนนออกแบบไม่เท่มากเลย อันนี้แค่เห็นปุ๊บก็ไปพูดส่วนอื่นหมดเลยนะยังไม่ได้พูดของซันรูฟยังไม่ได้พูดของส่วนของพวงมาลัยยังไม่ได้พูดของการปรับกระจกการล็อกปลดล็อกเลยนะ ดีหน้าจอมีใส่แซมส่วนของลาย Kevlar มาให้ด้วยเพิ่มมาด้วยของความสปอร์ต ชอบที่สุดเลยภายในนะคือโทนสีกับการออกแบบ ลองดูตัวเบาะเอาก็ได้ครับผมเนี่ยเห็นไหมการออกแบบการแซมสีของสีน้ำตาลสีน้ำตาลมันจะกึ่งคล้ายๆสีชามัวและตะเข็บก็จะเป็นตะเข็บได้สีเดียวกับตัวหนังตรงกลางนะแล้วก็แซมเป็น two-tone สีดำมาให้ก็ถือว่าออกแบบได้หรูหรูมากๆเลยอารมณ์เหมือนนั่งรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับผมแอร์เป็นแอร์แบบ auto เป็นแอร์ดิจิตอล มีอะไรอีกอะล็อกปลดล็อกตรงนี้ให้อารมณ์คล้ายๆฟอร์ดเหมือนฟอร์ดเลยเหมือนตัวเอเวอเรสต์นะมีปรับที่ปรับไฟสูงต่ำของระดับไฟหน้าครับปรับได้ถึง3ระดับนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ชอบที่สุดเลย panoramic sunroof ครับอันนี้ไม่ได้เป็นซันรูฟบานเล็กๆเหมือนของ GS แล้วนะ อันนี้เป็นซันรูฟบานใหญ่บานเต็มๆนะคุณผู้ชมส่วนตัวผมชอบซันรูฟ เงินที่เสียของที่ได้ผมว่าโคตรโอเคเลยไม่กักเลยสำหรับแบรนด์นี้นะ สำหรับแบรนด์นี้นะแล้วบอกเลยครับมั่นใจในแบรนด์ได้เลยครับ warranty มีเข้าที่ไหนก็ได้ครับนอกจากแบรนด์แล้วคุณมั่นใจในตัวผมและมั่นใจใน Perfectcar ได้เลยครับเพราะนี่คือ Perfect รถไม่ดีเราไม่เอามาขายแน่นอนรถโดนหนักโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้ผมไม่เอามาขายนะครับรถห่วยๆอย่างนั้นไม่มี อ่ะเปิดซันรูฟให้ดูครับซันรูฟบานใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชม ซันรูฟบานใหญ่ ผมชอบถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเขาหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วอากาศสดชื่นนะผมชอบการเปิดซันรูฟมากๆเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟโอ้โห หลายๆคนอาจจะเดี๋ยวอาจจะอย่างงงนะไฟหน้าออโต้มาให้ไฟหน้าอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม ไฟหน้าอยู่ทางด้านซ้ายเป็นสไตล์รถยุโรปมีการ cruise control มาให้ มีการเปิดปิดตัว cruise control ได้นะตรงนี้ใช้งานได้ก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยชินสำหรับใครที่ใช้รถญี่ปุ่นมาแต่ใครขับพวก Volvo หรือพวก BMW ผมคิดว่าคุณชินกับระบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีปัดหลังมาให้ที่ปัดน้ำฝนอะไรมีมาให้ครบครับผมก็บอกว่าโอเคมากๆนะสำหรับเงินที่เสีย 400,000 ไปปลายๆเนี่ยถ้ารวมโปรได้รถปี 18 ตากล้องขออนุญาตดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์ 20,000 เลขไมล์ 29,000 และชอบอีกอย่างหนึ่งการปลดล็อกของเขาอ่ะดูนะ ล็อกอยู่นะไฟขึ้นเนี่ยล็อก เปิดประตูปุ๊บปลดล็อกเลย ไม่แต่มันไม่ได้ง่ายๆนะเวลามีเด็กมาเปิดมันไม่ได้เปิดง่ายนะปลดล็อกแรกเนี่ยมันยังไม่เปิดดันเท่าไหร่ก็ไม่ออกคุณต้องเบิ้ลอีกทีหนึ่งมันถึงจะเป็นสลักอีกทีหนึ่งนะต้องเบิ้ลครับถูกติดหนี้ให้ใช้ติดใจให้เบิ้ลครับผม โอเคปะเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องแล้วครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 ลิตรนะครับผมเป็นเครื่อง NA มาพร้อมระบบเกียร์ Continuous Variable Timing กระแดะพูดอังกฤษเยอะหน่อย คือเป็นเกียร์ CVT ครับคุณผู้ชมแปรผันต่อเนื่องให้ความเร็วสูงแต่ว่าให้รอบที่ต่ำนั่นคืออัตราการประหยัดของคุณจะมีเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนตัวผมชอบการออกแบบห้องเครื่องของเขามากถามว่าชอบยังไง ชอบเวลาซ่อมครับ เวลาล้วงมือเข้าไปอ่ะรถบางแบบแทบไม่มีที่ให้ผมลื้อเลยอ่ะแทบไม่มีที่ให้ผมสอดมือบางทีผมสอดมือเข้าไปแผลเวอะเต็มมือเลยครับคุณผู้ชมแต่อันนี้ออกแบบมาได้ดีพื้นที่มีกว้างมีเยอะนะดูอย่างตัวกรองอากาศเนี่ยเขาก็ออกแบบเหมือนซูซูกิเลยซูซูกิเนี่ยจะออกแบบกรองอากาศอยู่ข้างบนอันนี้เหมือนกันครับกรองอากาศนี่เข้าด้านหน้าเข้าตรงนี้เลยเข้าลมกระจางลมมีช่องดักอากาศเข้ากรองก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันและก็ที่สำคัญครับ warranty ของ MG ก็ยังเหลืออยู่ Mark QC ทุกอย่างอยู่ครบหน้าหัวน็อตต่างๆพวกนี้ไม่ได้โดนถอดไม่ได้แกะเลยและก็ฝากระโปรงเดิมๆครับแผ่นฉนวนกันความร้อนแทบไม่เลอะอะไรเลยรถใช้งานไม่ถึง 30,000 โลโอ้โหราคาดีกว่ารถ test drive โชว์รูมมากต่อมากนะ อย่างที่บอกครับ Perfectcar รถห่วยๆรถไม่ดีโดนหนักโครงสร้างหลักพวกนี้ไม่มีแน่นอนครับมาดูกันได้นะคุณผู้ชมน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีการโดนถอดโดนขันมาเลย สองฝั่งนะไม่ได้มีการโดนถอดมาเลยถึงแม้คุณจะถอดไปทำสีฝากระโปรงเนียนขนาดไหนคุณก็ต้องมีรอยต่อให้คุณภาพมาลองแล้วคุณมาไขน็อตยังไงก็ต้องมีครับ ไปเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ดูแล้วคุณจะร้องว่าว้าวว้าวว้าวแน่นอนครับไม่ใช่ชิงร้อยแต่ perfect ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าตัวรถบอกเกรดรุ่นรถอีกทีหนึ่งปี 2015 ครับ เลขไมล์ 29,000 ครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม ราคาป้ายแดงตอนนี้ตัวท็อปสุด 600,000 โทษครับ ตัวเริ่มต้น 680,000 นะ ตัวท็อปสุด 599,000 บาทนะครับคุณผู้ชม ผมบอกราคาแล้วคุณจะร้องว่าว้าวว้าวว้าวนะครับ อันนี้ไม่ชิงร้อยครับ แต่คุณต้องชิงรถนะครับผม เพราะรถมีคันเดียว เลขไมล์29,000ราคาตั้งขายคันนี้ 527,000 บาทนะคุณผู้ชม 527 รถปี 18 ใช้ไป 29,000 และนี่ยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายแต่อย่างใดครับ อย่างที่ผมบอกราคานี้ยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับคุณผู้ชม ดอกเบี้ยพิเศษผมเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ 2.79 ท่านฟังไม่ผิดแน่นอน ก็ถ้าเกิดใครอยากดูออกรถโปร 100 ผมก็มีให้ ตอนนี้แต่แนะนำตอนนี้นะ เอามาสัก 2,000 3,000เหรอพี่ ได้โปร10เท่าอ่ะ มี 100 และมี 100 แลก 1,000 มี 1,000 พี่เอามาแลก 10,000 เลย ปกติโปรนี้ไม่ได้มีนะครับผม โปรนี้มีเพราะตอนโควิดมาที่อื่นไม่เอารถเข้า ไม่ซื้อเข้า ผมไม่รู้เรื่องของเขา แต่เรื่องของผมเรื่องของเราเลยว่ะใช้คำว่าเรื่องของเรา เรื่องของเราคือผมไปซื้อรถมาเพิ่มมีขนาดไหนผมก็ซื้อมาเพิ่ม ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีรถจะลดการเสี่ยงติดโควิดได้แน่นอน ถ้าใครมีกำลังใครที่กำลังดูมือหนึ่งไว้นะ ผมแนะนำคันนี้เลยครับพี่ดูมือสองราคาหายไป 300,000 บาทครับคุณพี่ เพราะคุณสามารถซื้อคันนี้ได้ราคารวมโปรแล้ว 497,000 บาทนะครับ 497 พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ จอง 3,000 ผมลดอีก 30,000 จอง 1,100 ผมลดอีก 10,000สำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์นะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาไฟแนนซ์มี ส่งเซ็นได้ เซลล์ดันเคสเป็นเก่งเคสครับ อาชีพค้าขายออกได้ครับ ดันเก่งไม่มีหน้าร้านก็ดันได้ยอดเต็มออกฟอร์จูเนอร์กันมาแล้ว แม่บ้านเงินเดือน 9,000 ก็ดันกันจบมาแล้วครับ ผมผู้รับเหมามาเลยพี่ทำกันเป็นนะทำกันเป็น แต่คุยกันก่อนไม่ใช่ไปโดนเคสหลอกซ้ำแล้วที่แน่ ๆ เลยของผมไม่ขายฝัน ไม่ขายฝันและให้จริง ๆ ครับ ค่าจัดค่าโอนให้คือให้พี่ ขนส่งเรียกเก็บมีใบเสร็จ perfect จ่ายให้ครับ พี่อยู่เฉยๆพี่รับรถอย่างเดียวครับ แล้วก็ของแถมทุกอย่างไม่ตัดออก บริการฉุกเฉิน24ชั่วโมง ตรวจเครื่องช่วงล่าง รับประกันเกียร์กล่องสมองกลถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองปลั๊กยังให้เหมือนเดิมพี่ปลั๊กให้เหมือนเดิมปลั๊กไม่มีตัดออก ใครอยากมาดูรถคันนี้บอกเลยนะครับผมราคาว้าวว้าวว้าวมีคันเดียวนะครับ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนเท่านั้น ใครสนใจ บอกมา Perfectcar มาหาปลั๊กได้ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ จะมีน้องแอดมินคอยตอบให้อยู่ตลอดนะครับผมหรือว่าบางทีเจอมาก็เจอผมนี่แหละเป็นคนรับสาย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพิมพ์ไม่สะดวกโทรทำงานอยู่ติดธุระอยู่เมมได้ครับพี่ search ได้นะครับ ขึ้น ID Line ให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แต่ก่อนจากอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าเกิดวันหน้ามีรถดีๆ อย่างนี้เข้ามาคันเดียวในเต็นท์คุณจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ